รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดยอพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัย
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลและพันธมิตรจัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ Kick Off การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลหรือ Tourism for All จังหวัดเพชรบุรีและจัดการประชุมเสวนารวมพลังทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของจังหวัดเพชรบุรีเพื่อยกระดับและเพิ่มศักยภาพให้กับจังหวัดเพชรบุรีในการเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลที่ส่งเสริมให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการรวมถึงครอบครัวที่มีเด็กเล็กและคนใช้รถเข็นสามารถเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design ตามแนวทางขององค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ในนามของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านก็ได้มอบนโยบายให้กับทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นอารยสถาปัตย์รวมถึงช่วยในเรื่องของการประสานงาน การบูรณาการการทำงานร่วมกัน เราจะส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สถานที่ทุกแห่งนะครับ ได้สร้างอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ในนามอพทนะคะ โดยท่านผู้อำนวยการอพทนาวาอากาศเอกอาทิคุณคงมีค่ะ ท่านได้มอบนโยบายอย่างชัดเจนนะคะ ที่จะผลักดันส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เมืองท่องเที่ยวนะคะ ทั้งพื้นที่พิเศษและในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวให้มีการพัฒนาอารยสถาปัตย์และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลค่ะ อปทก็จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ส่งเสริมให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ในอนาคตนี้การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันค่ะให้เป็นต้นแบบระดับประเทศนะคะ แล้วก็จะนำไปสู่แหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนในระดับสากลต่อไปค่ะ
ในภาคเอกชนนะครับทั้งด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและโรงแรมนะครับเราจะขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์สถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักสร้างรายได้ให้กับคนทั้งมวลในจังหวัดเพชรบุรีและเรายินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ต้องบอกว่าที่ทุกท่านได้มีโอกาสมาเพชรบุรีในวันนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจว่าเพชรบุรีเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับกลุ่มที่มีความพิเศษนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเพชรบุรีเรามีความพร้อมนะครับในด้านสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆอย่างทุกภาคส่วนภาคเอกชนของเรานะครับจะช่วยร่วมกันผลักดันเพื่อรองรับทุกท่านสู่การมาเยือนจังหวัดเพชรบุรีครับ
ก็ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะททสำนักงานเพชรบุรีนะคะ ก็มีความยินดีนะคะที่ทุกภาคส่วนเนี่ยได้เข้ามาผลักดันแล้วก็ส่งเสริม แล้วก็พัฒนาเชื่อมั่นว่าทางฝั่งผู้ประกอบการแล้วก็ทททเองเนี่ยยินดีที่จะส่งเสริมแล้วก็ช่วยกันผลักดันประชาสัมพันธ์ไปให้ทั้งนักท่องเที่ยวทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ได้มาเยือนเพชรบุรีที่เป็นดินแดนแห่งอารยสถาปัตย์ค่ะ
ในฐานะที่เป็น user ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเหมือนทำให้เราได้มีโอกาสเข้าถึงค่ะในทุกสถานที่ในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วย เราก็ได้มีโอกาสเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้ได้เกิดในยุคที่เรียกว่าพัฒนามาก ๆ เลยค่ะ ก็ขอขอบคุณที่ได้มีโอกาสพัฒนาและทำให้เด็กรุ่นใหม่อย่างทันได้มีโอกาสเอ่อท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงามของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับ หลายภาคส่วนก็มาร่วมรวมพลังกันเพื่อขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม และส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวไทย เพื่อคนทั้งมวลที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี ยุค New Normal ส่งเสริมอารยสถาปัตย์รองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
ดินแดนเสรี เมืองไทยเรามี Friendly Design
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า วันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า สอง ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดยอพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัย
องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล จัดกิจกรรมทัวร์อารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ เจ็ด และ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยได้มีการปล่อยขบวนทัวร์อารยสถาปัตย์กันที่หน้าโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราชะอำบีชรีสอร์ทหัวหิน จากนั้นคณะทัวร์ที่ประกอบไปด้วยผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นรวม ยี่สิบ คน ก็ได้เดินทางด้วยรถทัวร์ติดลิฟต์นำคณะทัวร์มนุษย์ล้อและครอบครัว มุ่งหน้าไปยังแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สามารถรองรับการใช้บริการของนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาหินปูนที่มีลักษณะสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ทอดตัวยาวตามแนวเหนือถึงใต้มองดูคล้ายเหมือนคนนอนหงายซึ่งต่อมากลายเป็นที่มาของชื่อเทือกเขานางพันธุรัตน์จากวรรณคดีชื่อดังเรื่องสังทองในตอนที่พระสังหลบหนีนางพันธุรัตน์จนเป็นเหตุให้นางต้องอกแตกตายเพราะความรักในตัวพระสังซึ่งเชื่อกันว่าลักษณะการนอนตายของนางพันธุรัตน์คล้ายกับลักษณะของเทือกเขาแห่งนี้จึงเป็นที่มาของชื่อเทือกเขานางพันธุรัตน์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขานางนอนนั่นเองครับ
วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ก็คือป่าในเมืองหรือป่าที่อยู่ใกล้เมืองมากที่สุดนะคะ เป็นป่าให้กับคนเมืองได้เข้ามาใช้ชีวิตหรือเข้ามาสัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อจะได้เติมเป็นพลังในการไปใช้ชีวิตหรือว่าดำรงชีวิตต่อไปนะคะ ในส่วนของตรงนี้เราก็พยายามที่สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการจัดสร้างจัดเตรียมเพื่อสำหรับคนทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุทุกรูปแบบนะคะ ให้ถูกต้องตามหลักอารยสถาปัตย์หรือว่า Universal Design ค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือนะคะบริเวณลานจอดรถ ตอนนี้เราก็จะมีช่องจอดรถสำหรับคนพิการหรือว่าทุกเพศทุกวัยนะคะ ตามหลักอารยสถาปัตย์หนึ่งที่ แล้วเราก็จะมีการขยายเพิ่มเติมขึ้น สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำห้องสุขานะคะ ตอนนี้เราก็ได้มีการจัดสร้างให้ถูกต้องถูกแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดในอัตราส่วน หนึ่งต่อสิบสอง นะคะ ราวจับราวกั้นต่างๆที่สูงไม่เกิน เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เราพยายามทำให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสม
อารยสถาปัตย์ที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ในปัจจุบันแม้ว่าจะยังไม่ครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางวนอุทยานก็มีแผนงานที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มีทางลาดเชื่อมโยงทั่วถึงในบริเวณจุดท่องเที่ยวต่างๆภายในวนอุทยานให้มากขึ้นซึ่งคณะทัวร์อารยสถาปัตย์ก็ได้ตั้งวงประชุมกับผู้บริหารของวนอุทยานและผู้แทนอพท.ตรงบริเวณจุดเช็คอินที่ถนนแห่งสีสันข้างๆลานกางเต็นท์ภายในวนอุทยานเพื่อหารือกันถึงแนวทางการปรับปรุงและพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวอารยสถาปัตย์ภายในวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ให้มีความสะดวกปลอดภัยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเพื่อร่วมกันส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนับจากนี้ไปครับ
คือตอนเนี้ยนะ การท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเนี่ยครั้งแรกรู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วก็แบบทางเชื่อมต่อไปได้ตลอดอะทางลาดดีห้องน้ำก็ดีโอ้ยสำคัญมากเลยค่ะทั้งคนพิการคนท้องเด็กทุกอย่างอะคือแบบทำให้เราไปไหนได้สะดวกสบายไม่ต้องเป็นภาระของใครอะ
สำหรับกรมอุทยานที่นี่นะครับผมผมบอกได้เลยนะครับว่าดีมากๆเลยครับแล้วท่านหัวหน้าเนี่ยครับก็เริ่มที่จะพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์มากขึ้นรองรับให้กับพี่น้องคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายห้องน้ำก็สะดวกสบายมากๆเลยรวมถึงร้านค้าของที่กรมอุทยานคนที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถเข็นขึ้นได้อย่างสะดวกสบายมาที่เพชรบุรียังไงก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ
นี่แหละครับหนึ่งใน ยี่สิบห้า Unseen New Series ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องห้ามพลาด อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม และมีอารยสถาปัตย์ให้คนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ มาพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้ สะดวกสะอาดปลอดภัย ที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี เมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล เย้
สุดยอดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นวัตกรรมเทคโนโลยี บริการเพื่อสุขภาพ และการพักผ่อนท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ ผู้ใช้รถเข็น และกลุ่มคนรักสุขภาพ ยุควิถีปกติใหม่ ในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า วันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่หอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาสนใจออกบูธติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า สี่ หก สี่ เก้า สอง ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดย อพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรง บริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนาสสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ใน สิบ จังหวัดนำร่องได้แก่ ชลบุรี อยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี เชียงใหม่ เชียงราย ตาก พังงา ขอนแก่น และกรุงเทพมหานคร เพื่อเกิดการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและบริการด้านการท่องเที่ยวให้มีอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design และได้มีการมอบรางวัล Tourism for All Awards เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้แหล่งท่องเที่ยวและบริการที่เกี่ยวข้องมีการออกแบบและสร้างทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับคนทั้งมวลเพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้บริการได้ สะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงและเท่าเทียม รวมทั้งสิ้น ห้าสิบ รางวัล โดยได้มีการมอบรางวัลผ่านทางเครือข่าย ทูตอารยสถาปัตย์ประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของเมืองไทย ในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ Pearl Resort and Hotel จังหวัดนนทบุรีครับ
ทั่วแดนเป็นแฟน
ก็สำหรับนะครับสสนะครับของเราเป็นกองทุนสนับสนุนเรื่องของ Tourism for All Award นะครับซึ่งตัวรางวัลนี้เป็นรางวัลส่งเสริมให้เกิดอารยสถาปัตย์ในทุกๆด้านในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นด้านโรงแรม ด้านระบบขนส่งสาธารณะ ด้านพื้นที่สาธารณะนะครับซึ่งเราก็ได้สนับสนุนและส่งเสริมเนี่ยผ่านตัวมูลนิธิอารยสถาปัตย์ให้เกิดโครงการดีๆเหล่านี้นะครับแกนนำทูตอารยสถาปัตย์นะครับที่ได้มาเนี่ยหนึ่งคือมาด้วยใจนะครับผ่านระบบการจ้างงานนะครับแล้วเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทูตอารยสถาปัตย์เคยไปขับเคลื่อนทางนั้น มันจึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ขอสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการสร้างแกนนำคนทำงานทูตอารยสถาปัตย์ต่อไปนะครับ
คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่เด็ด
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการประกาศผลการตัดสินรางวัล การประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Waste Innovation Contest สองพันยี่สิบเอ็ด จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต โดยโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ในครั้งนี้ ได้แบ่งการประกวดออกเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง นวัตกรรมระบบรวบรวมและขนส่งขยะ สอง นวัตกรรมระบบการลดและกำจัดขยะทั้งในพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลและพื้นที่ทั่วไป ซึ่งมีผลงานส่งเข้าร่วมประกวดมากกว่า สองร้อย ชิ้นงาน เพื่อชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งผลการตัดสินรางวัลมีดังต่อไปนี้ครับ ประเภทนวัตกรรมระบบรวบรวมและขนส่งขยะ ผลปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งไม่มีผลงานชิ้นใดได้คะแนนตามเกณฑ์ครับ รางวัลที่สองได้รับเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท มีสามทีมได้แก่ หนึ่ง ตู้แยกขยะอัตโนมัติบินบิน และแอปพลิเคชันจากมหาวิทยาลัยมหิดล สอง Smart Bin วิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน สาม แอปพลิเคชันเพื่อการลดขยะพลาสติก และคืนกำไรสู่สังคมจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลที่สามได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมีสองทีมได้แก่ Interactive จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และรถเก็บขยะระบบกึ่งอัตโนมัติจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ส่วนรางวัลนวัตกรรมระบบการลดและกำจัดขยะประเภทพื้นที่ทั่วไปรางวัลที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าหมื่น บาทได้แก่ผลงานขยะสร้างสุขโดยองค์การบริหารส่วนตำบลตากตกจังหวัดตาก รางวัลที่สองเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้แก่ชุมชนปลอดขยะชุมชนโนนชัยหนึ่งจังหวัดขอนแก่น รางวัลที่สามเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทได้แก่โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทางโดยองค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาทจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนรางวัลชมเชยมีสองรางวัลนะครับได้แก่ปากขวาวโมเดลโดยบ้านปากขวาวทองกวาวหมู่ที่ ยี่สิบห้า อำเภอพานจังหวัดเชียงรายและชุมชนปลอดขยะโดยบ้านฉมันหมู่ที่สามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ส่วนรางวัลนวัตกรรมระบบการลดและกำจัดขยะประเภทพื้นที่ชายฝั่งทะเลรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัล ห้าหมื่น บาทได้แก่ผลงานทุ่นดักผักตบชวาและขยะมูลฝอยโดยเทศบาลนครระยองจังหวัดระยอง รางวัลที่สองเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้แก่การจัดการขยะเชิงพาณิชย์โดยองค์การระดับชุมชนเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี รางวัลที่สามเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทได้แก่ต้นแบบนวัตกรรมดักขยะลอยน้ำโดยกลุ่มชุมชนชายฝั่งทะเลบูรพาสามจังหวัดชลบุรี ส่วนรางวัลชมเชยสองรางวัลได้แก่ผลงานการลดและกำจัดขยะชายทะเลชุมชนท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนหมู่เก้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการและผลิตภัณฑ์อัพไซคลิ่งเพื่อสร้างระบบกลไกการลดขยะถุงพลาสติกโดยกลุ่มแม่บ้านเกาะลิบงจังหวัดตรังครับ
ครับในการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์นะครับก็เป็นการจัดการที่เรามองถึงเรื่องนวัตกรรมว่าทำยังไง ไม่ว่าในชุมชนหรือว่าในเรื่องของนักเรียนนักศึกษาต่างๆเนี่ยจะมีวิธีการยังไงที่คิดให้มันได้เอาขยะออกให้น้อยที่สุด หรือว่าลดขยะให้มากที่สุด ตรงนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่ง ซึ่งในการประกวดครั้งนี้ก็ได้ความคิดแนวคิดใหม่ๆ ในเรื่องของการจัดการไม่ว่าในชุมชนในน้องๆนักศึกษามหาลัย ซึ่งสามารถเอาไปใช้เป็นต้นแบบ หรือว่าขยายไปสู่เรื่องของผลิตผลต่างๆ ให้ให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติได้ครับ
โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับของการดำเนินการเพื่อที่เราจะยกระดับนะครับในแง่การจัดการขยะนะครับในประเทศเรารวมถึงในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในโครงการไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชายฝั่งนะครับพื้นที่ทั่วไปรวมถึงให้ให้นิสิตนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยทำการส่งนวัตกรรมเข้ามาประกวดนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่แนวทางในการใช้ประโยชน์ในอนาคตครับ
สิ่งที่เราประกวดไม่ได้ใช่เน้นแค่ว่ามีการใช้นวัตกรรมอย่างดีอย่างเดียว แต่มองว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นการที่ create มาจากคนในท้องที่หรือเปล่า และมีการต่อยอดพัฒนาอย่างไร ซึ่งผลของการประกวดครั้งนี้คิดว่าเราค่อนข้างจะพอใจนะ เพราะว่าเรามองหลายๆมิติ แล้วก็กรรมการก็มองหลายๆด้านมาช่วยกันในการที่จะต่อเติมงานของชุมชน กับนวัตกรรมของน้องๆให้มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
Zero Waste Innovation นวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ เย้
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่โดยอพท องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ดับเบิล เอ Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ห้า สะดวกปลอดภัยมั่นใจเข้าถึงทั้งออนไลน์และ onsite พบกันวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ต้นปีหน้าที่ไบเทคบางนา หัวหินประจวบคีรีขันธ์ช่วงรีชาร์จจะกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวามากขนาดไหนวันนี้ครับมาคุยกับคนรักหัวหินอดีตรองนายกรัฐมนตรีคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภครับสวัสดีครับคุณสุวัสดิ์คร
สวัสัดีครับคุณกฤษณะครับ
บ คุณสุวัสดิ์ครับตอนนี้หัวหินกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นหรือยังครับ
ก็เริ่มต้นที่จะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกับเมืองท่องเที่ยวทุกเมืองทั่วประเทศในเรื่องของโควิด แล้วก็หลังจากที่เราได้ช่วยกันสร้างสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้นโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนก็นำไปสู่การเริ่มที่จะเปิดประเทศ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่หัวหินเนี่ยก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากยุโรปจากอเมริกา แล้วก็จะเป็นบุคคลระดับสูง แต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่า high spending อ่ะค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยสูงที่สุดเลยนะครับปีหนึ่งเนี่ยหัวหินก็มีรายได้จากเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านนะคนหัวหินเนี่ยเขาเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลจะเปิดประเทศแล้วเขาเรียกโครงการของเขาว่าโครงการหัวหินรีชาร์จนะครับก็เป็นการรวมตัวของผู้ประกอบการโรงแรมสมาคมต่างๆและก็ประสานกับสาธารณสุขก็ตั้งแต่ระดมการฉีดวัคซีนร้านอาหารร้านรวงเนี่ยต้องได้ชา
ครับ
นะครับหมายความเป็นประกาศนียบัตรที่จะเกิดความปลอดภัยเขาก็เตรียมความพร้อมกันจบเรียบร้อยก็พอดีกับจังหวะที่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศพอดีนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังมันก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งเปิดประเทศมาตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมฮะเขาจะมาไม่มาเราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่า
อืมครับ
นักท่องเที่ยวยุโรปเขาตอนนี้เขาก็มีโควิดระบาดก็ยังไม่จบก็ยังมีกลายพันธุ์อีกมีโอไมครอนมาอีก
อ๋อ
อเมริกาก็หนักเลยปีนี้ยอดคนตายของโควิดของอเมริกันเนี่ยปีนี้มากกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ โอ้โห
นักท่องเที่ยวหลักจีนเขาก็ยังไม่ได้สนับสนุนให้คนจีนออกมาเที่ยวต่างประเทศเท่าไหร่นะฉะนั้นถ้าเราจะหวังว่าสี่สิบล้านคนจะกลับมาทันทีเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร
ครับ
สิ่งที่จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีให้สุดและเป็นความแน่นอนที่สุดสำหรับระบบเศรษฐกิจไทย ก็คือจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปอย่างต่อเนื่องวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือให้คนไทยหกสิบล้านคนเนี่ยออกมากระตุ้นเศรษฐกิจแทนสี่สิบล้านคนที่เขาไม่มา
อ๋อ
ไทยเที่ยวไทยคนละครึ่งช็อปดีมีคืนยิ่งใช้ยิ่งได้อะไรนี่นะโดยเงินของรัฐบาลส่วนหนึ่งประชาชนส่วนหนึ่ง
ครับ
วันนี้ต้องเอาหกสิบล้านคนมาทดแทนสี่สิบล้านคน
ต้องไทยช่วยไทยแล้วอันนี้
ไทยช่วยไทยวันนี้นะครับตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ๋อ แล้วคุณรัฐอยากจะแนะนำอะไรนายกลุงตู่บ้างไหมครับเนี่ยฮะตอนช่วงอย่างเงี้ย
ก็ก็ผมก็คิดว่าสถานการณ์เศรษฐกิจขนาดนี้นะครับว่าก็ที่ผ่านมาเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยผมว่าทำได้ดีแล้ว
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่า ผมดูว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยคงไม่ได้ที่จะ comeback หรือฟื้นตัวเร็ว
อืม
อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดที่เริ่มกลับมา ฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เปิดประเทศแล้วแต่นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ตามเป้าฉะนั้นค่อนข้างที่จะแน่นะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยยังจะต้องดำเนินนโยบายให้คนไทยออกมาเที่ยวคนไทยออกมาใช้จ่ายก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในของเราเป็นหลักเพื่อรักษาเศรษฐกิจรากหญ้าของเราให้อยู่ได้
อืม
จนกว่าเศรษฐกิจข้างนอกเขาเข้มแข็งแล้วเขากลับมาเที่ยวเมืองไทยฉะนั้นความต่อเนื่องของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าจำเป็น
ครับ
ยังก็ต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
นะครับถึงปีหน้า